นะอย่าใจร้อน เดี๋ยวรอท่านทูตก่อน อันนี้อาตมาสั่งทำที่เมืองไทยมา แต่ว่าตอนที่ออกแบบนั้นน่าจะดีกว่านี้
แสงแดดออก
ว่าก็พอใช้ได้เดี๋ยวกำลังคิดทำใหม่
โอ้โห ยังติดสปอตไลท์เลย โอ้โหฟ้าเปิดยังไงเนี่ยเปิดเหมือนเปิดสปอตไลท์เลยพี่น้องค่ะ
อ้าวหม่อมหมอมอยมาใครยังไม่ บูชากระทงเชิญนะ ขอเวลาแป๊บเดียว นี่ชุดลำ อันนี้ถือไว้ให้อาตมาด้วย
อย่าแว่นตกลงไปด้วยนะลูก
ให้แก โยมมายืนตรงนี้นะยืน
แว่นยายตกลงไปด้วยนะลูก
อาตมา
นะ
ศรีธรรมราช
นะ หน้าไม่ยิ้มไม่เบิกไม่บานไม่รับใครเลย
ง่วงนอน
โอ้ โอ้
อะไรก็ตามแต่
ศพ เรายายดุศพเพราะ
จะพูดว่าอะไรก็ตามแต่
ไม่มอง
ขึ้นต้นด้วยพระรัตนตรัยลงท้ายด้วยพระรัตนตรัยนั่นหมายความว่าเราจะปรารภทุกเรื่อง
ศพเลย
ให้เป็นเรื่องงานบุญ ให้เป็นเรื่องคำอธิษฐานที่ตั้งใจเพื่อทำดีประกาศตน เพื่อเป็นคนดีเห็นสถานทูตให้มีการลงทะเบียน อธิษฐาน ออนไลน์เพื่อความเป็นคนดีทำหน้าที่อย่างดีก็เป็นวิธีที่ดีมากอยู่ที่ไหนก็ตามุแต่ถ้าเราตั้งใจเป็นคนดีแล้วก็ได้ประโยชน์นะโยมนะ
สาธ อย่าดิ้นนะ โอ้ยังกับสปอตไลท์ใหญ่ มาจังดอย โอ้ยถึงเวลาเปิดสปอตไลท์แล้ว โอ้ฟ้าแจ้งแต่ว่าฟ้าแจ้งแล้วเมื่อกี้นี่เหมือนพระอะไรนะเมฆหล่อนแหวกไง
พร้อมหรือยังโยมด้านโน้นพร้อมหรือยัง
ไปแล้ว
ยืนโยมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เสนาพลในกระทงไปไหน อยู่กลางสระแล้วโอ้โห อ้าว พร้อมหรือยังด้านนี้ เรา เบื้องต้นต้อง
อันนี้น่าจะตั้งไว้เนาะ
ขออนุโมทนาบุญ
ไม่ลอย
แล้วก็เจริญพรขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตด้วย ที่ได้อยู่ รอจนกระทั่งฝนหยุดตก พอท่านทูตมาแสงมาเลยโยมโน่น แสงมาแล้ว แล้วก็คนก็ดีใจได้เจอแสงนี่ขนาดแสงอีกคือ แสงอาทิตย์นะโยมนะถ้าได้เจอแสงธรรมน่าจะประทับใจมากกว่านี้
สาธ
นี่ขุนาดแสงอาทิตย์อ่ะพนมมือโยมตั้งใจยืนตรงๆเอานีน่า ตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัม
สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจว่าตามนะ สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
สัปราทัง
ขมะตุโน ภันเต
ขมะตุโน ภันเต
กาสะ
กาสะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมะตุโน ภันเต
ขมะตุโน ภันเต
กาสะ
กาสะ
ขมามะ ภันเต
ขมามะ ภันเต
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
และมโนกรรม
และมโนกรรม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำ
ได้กระทำ
ด้วยความประมาท
ด้วยความประมาท
ขาดสติ
ขาดสติ
ประพฤติล่วงเกิน
ประพฤติล่วงเกิน
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตอยู่
ที่สถิตอยู่
ในแม่น้ำ
ในแม่น้ำ
ขอกายกรรม
ขอกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
และมโนกรรมนั้นๆ
และมโนกรรมนั้นๆ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำล่วงเกิน
ได้กระทำล่วงเกิน
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ต่อข้าพเจ้า
ต่อข้าพเจ้า
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ
นะโยมนะ
สาธุ
นึกถึงกรรมใดที่เราเคยกระทำ ทั้งที่จำได้หมายรู้ มีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ตาม กรรมเหล่านั้นเป็นความพลาดพลั้ง พลั้งเผลอ ด้วยอำนาจราคะโทสะและโมหะอื่นใดก็ตาม ขอให้กรรมที่บังเกิดเป็นพยาบาทอาฆาตต่อกันและกัน ผ่านภพผ่านชาติ ผ่านเดือนผ่านปีมาจนถึงบัดนี้ ส่งผลถึงสุขภาพร่างกาย ฐานะครอบครัวอื่นใดก็ตาม กรรมเหล่านั้นทั้งหมดทั้งปวง ขอให้เป็นอโหสิกรรม อย่าได้มีโทษนำสู่วิบากที่ทุกข์ร้อน อุปสรรคขัดข้อง ความเจริญก้าวหน้า ชีวิตทรัพย์สินครอบครัวตัวเราเลย
ยิ้มหน่อยสิลูก
สา
สาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
ธุ ตั้งใจลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย การใดที่เป็นความทุกข์ยากลำบากในชีวิต ขอให้จบลงและหมดไป
โอ้โห ทำยังไงอะ เดี๋ยว ยาย อย่านะ ยาย
แม่มาทานก็ได้
ไม่เป็นไรลูก แม่เข่าลงแล้ว
เป็นที่พึ่งที่อิงอาศัย
โอ้ ไหม เอว
ที่ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน
โอ้ย พี่น้อง เอว เอว เอว
ตลอดปีและ
เอว เอว สาธุ ให้เจ็บให้ไข้กระดูกกระเสียมกลับคืนมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวยายขยับก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
ถ่ายรูปหน่อยนะ
โอเคลูก ค่อยไปแล้ว พี่ยาดา พี่ยาดา มาเอาน้องนายมาให้ยาย โชคดี ได้พอม่วน มาก็บ่ครบหรอก แบตเบิดเฉย แต่ว่าแบบไลฟ์นานแล้ว เนาะ ได้ผสมประสาน หลังบ่ค่อยดี เมื่อกี้ก้มลอยกระทงแวบ
เจ็บหลังแล้วคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้ว
2 ปีแล้วดิ กระดูกช่วงคอ ข้อก้นข้างขวา กระดูกอ่อนสามเส้นเลย เมื่อกี้นี้ใจก้มลงไป เวลาก้มอย่างเงี้ย พระป่ามาจากฝรั่งเศสนะคะ
โอเค
หนู โอ้ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
ไม่ไหวแล้ว ยาย ยายนั่งข้างบน
Seriously.
นั่งบนได้ไหม
I want to ask
หนูเก็บอันนี้รวมมัน
ไม่รู้ของใคร
ของแม่ แม่ถือมา อุ้ย อาการไม่ดี
มานั่งข้างบน ไปข้างนอก
That I for the
ลุก โอ้ย หมดกันแล้วพี่น้องเอ้ย เอวก็
Because of right now we have
อ่ะ it's okay.
We need the one that we can trust.
เด็กๆ
We need the one that can
อันนี้ลูกสาวที่เราเจอกันทะเลนะลูก
แล้วที่เจอกันทะเลใช่
Success or not belong to team.
ก็ได้ไหมเนี่ย
Belong most of that
เป็นแบบนี้เหรอ
Born.
โอ้ ใจสั่นยกๆ เลยพี่น้อง
ดีแล้ว
We have right now.
แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน
ถุงมืออีกอัน เห็นอยู่แถวนี้ อ่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
He work very well.
โอ้ย เจ้านาย
So he success about 10 euro.
ผอม
He make a system.
เก่งนะ
เดี๋ยวก็ผอม แม่รอ
แต่นางป่วย
100 people.
เดี๋ยวรอ
System 73 everyone. That thank to Peter.
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลย
โอเคนะพี่น้องขา อารมณ์ยายบ่ได้แล้ว ยายเอวสั่น
ไม่ไปอยู่นะฮะ
ไปไม่ได้แล้ว
We work for
เหมือนเอวมันเรียบไปแล้ว มันไม่นั่นแล้ว
In Thailand, less
พระอาจารย์คุยกับฝรั่งนะ
We got almost 9%
นี่คือข้อเสียเลย ถ้าอาการแบบเนี้ย ใจเจยไปหมดเลย
เข้ามาไปหลบเขา